สวัสดีครับหมอหน่องครับ วันนี้ยังคงอยู่ในหัวข้อเรื่องศาลเหมือนเดิมแต่จะมาลงรายละเอียด ที่เกี่ยวกับ ถ้าเราจะทำศาล มันมีข้อห้ามอะไร ที่คนโบราณก็ชอบพูดว่าศาลห้ามตั้งตรงนี้ห้ามตรงนี้ตรงนี้อะไรต่างๆเราจะมาคุยกันเป็นความรู้นะครับ อย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกว่าสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยเป็นความรู้เป็นพิธีกรรมของหมอหน่อง อาจจะไม่เหมือนคนอื่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหมือนด้วยครับ อย่างแรกเลยข้อห้ามในการตั้งศาลสำหรับหมอหน่องคือ ศาลอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ ด้านใต้ของศาลไม่ควรมีทางน้ำไหล ข้างๆยังเสียวเลยครับถ้าในแง่ของสิ่งที่มองเห็นและการก่อสร้างถ้าข้างๆมีน้ำไหลอาจจะเซาะดินข้างล่างทำให้ศาลหรือฐานเนี่ยข้างล่างทรุดและร่วงลงไปได้ แต่โดยปกติแล้วผมจะหลีกเลี่ยงแต่ถ้ามีทางน้ำไหลไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำหรือท่อน้ำประปาท่อน้ำดีผ่านเข้าบ้านแล้วคร่อมศาลฐานศาลคร่อมอยู่เนี่ยหมอหน่องไม่ทำ ในแง่สิ่งที่มองเห็นเวลาคุณจะซ่อมคุณต้องทุบศาลทิ้งเหรอ ถ้าเกิดมันรั่วแต่ในแง่สิ่งที่มองไม่เห็นมันผิดทำให้บ้านหลังเนี้ย เงินรั่วไหลและคนในบ้านเจ็บป่วยได้ง่ายหมอหน่องจะไม่ทำเป็นกฎเหล็กเลยฮะ อย่างที่สอง เขาบอกว่า เงาศาลเงาบ้านเงาบ้านห้ามทับศาลเงาศาลห้ามทับบ้านห้ามอยู่ใกล้กัน บ้านสมัยใหม่เนี่ย มันไม่เหมือนบ้านสมัยโบราณ กฎข้อนี้สำหรับที่ผมเรียนมาผมไม่สนใจนะครับบอกเลยนะครับผมไม่สนใจ ในสมัยโบราณเนี่ยบ้านหลังใหญ่ฮะศาลอยู่ห่างจากตัวบ้านได้แต่บ้านสมัยใหม่หมู่บ้านจัดสรรเนื้อที่30หรือ18ตารางวาหรือ50 60บางทีเล็กเกินไป ข้อห้ามจริงๆก็คือ1น้ำหลังคาของบ้านเราอย่าไหลลงศาลในแง่สิ่งที่มองเห็นศาลพังครับ ถ้าอยู่ใกล้กันจริงๆ คุณจะต้องมีรางน้ำเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นมาโดนศาลเสียหายแม้แต่บ้านคุณเอง ถ้าคุณปลูกบ้านอยู่และข้างบ้านคุณน้ำจากหลังคาบ้านเขากระเซ็นมาบ้านคุณคุณก็ย่อมไม่พอใจฉันใดก็ฉันนั้นครับต้องมีวิธีป้องกันและดูแล แต่ถ้าเลือกได้เราก็อย่าให้ใกล้มากนัก บางคนบอกว่า หน้าศาล หรือตัวศาลเนี่ยตรงกับประตูเข้าบ้านไม่ดีสำหรับผมและผมไม่ถือฮะ ผมดูตำแหน่งอย่างอื่นดีกว่า ผมไม่ถือตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าศาลตรงกับส้วมบางคนมีส้วมนอกบ้านอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าไม่ดีฮะเพราะผมเคยเห็นบางบ้านที่ศาลกับส้วมตรงกันแล้วเนี่ย มีแต่เรื่องวุ่นวายภายในบ้าน อันนี้ก็ไม่แนะนำ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ อย่างบางที่เป็นร้านอาหารฮะ ต้องตั้งศาลตรงนี้ แต่ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ เพราะตรงอื่นที่จอดรถหมด ตรงอื่นเป็นโรงเรือนเพื่อทำมาหากิน เลี่ยงได้ก็มีวิธีดูแลป้องกัน แต่ถ้าเป็นบ้านเราเลี่ยงได้ควรเลี่ยงเลย เพราะว่ามันต้องไปแก้ไข นะครับ ฉะนั้นศาลตรงทางขึ้นกระไดบ้าน ศาลตรงกับห้องพระเนี่ยผมไม่ถือ แต่ศาลตรงกับห้องน้ำเนี่ยถือนิดๆ แต่ถ้าศาลตรงกับทางน้ำไหล ทำไม่ได้ เรื่องทิศของศาลหันหน้าไปทางไหนสำหรับ ตำราหรือสูตรหรือวิชาของผมเนี่ย เวลาผมจะไปตั้งศาลเนี่ย ผมจะเพ่งด้วยจิตดูว่าพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางท่านปรากฏที่ตรงไหน ท่านจะบอกเราครับ ท่านจะบอกผมฮะ ผมไม่ได้เก่งฮะ ท่านเป็นคนบอกผมฮะ ว่าท่านจะเอาตรงนี้ หันหน้าไปตรงนี้ ผมก็ตั้งศาลตามตรงนี้ เพราะ ปลูกเรือนยังต้องตามใจผู้อยู่ถูกไหมฮะ ปลูกศาลก็ต้องตามใจพระภูมิเจ้าที่หรือเทวดาตรงนั้น ฉะนั้นนี่คือวิชาที่อาจารย์ผมสอนมาว่าถามความต้องการของท่านว่าท่านจะเอายังไง แล้วค่อยบอกมนุษย์ไม่ใช่ตามตำรา ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นตรงนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะดูว่าท่านอยู่ตรงไหน แล้วก็ค่อยมาคุยกับพวกเราว่าตรงเนี้ยคุณพร้อมเหมาะสมจะทำไหม ถ้าไม่ได้จริงๆก็ขอเลื่อนก็ต้องว่ากัน เพราะเวลาหมอหน่องไปดูที่ตั้งศาลบ้านคุณเนี่ย หมอหน่องก็จะไหว้ศาลก่อน ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ เพื่อขออนุญาตแล้วก็สื่อเพื่อ คุยกับท่านใช้คำว่าคุยจริงๆไม่ได้คุยหรอกครับ ใช้คำว่าคุย จากนั้นพอเรารู้ว่าท่านอยู่ตรงไหน ผมก็จะคุยกับเจ้าของบ้าน ถ้าลงตัวก็กำหนดตำแหน่ง แต่ถ้าไม่ลงตัวก็อาจจะขอย้ายในบางกรณี ส่วนเรื่องอื่นนะฮะข้อห้ามอย่างอื่นสำหรับหมอหน่องแล้วไม่ค่อยมีฮะ จะมีเรื่องสุดท้ายที่ เป็นข้อแนะนำละกัน นะครับ แต่ไม่ถึงกับเป็นกฎเหล็ก แต่ทำได้ก็ดี พื้นของศาล พื้นของฐานศาลควรสูงใกล้เคียงหรือสูงกว่าบ้านของเรา ยกเว้นเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่บ้านสมัยนี้ไม่ค่อยทำสูงอยู่แล้วนะครับ บางบ้านกระไดขึ้นอย่างนี้ศาลพระภูมิอยู่ต่ำกว่า คิดง่ายๆฮะ น้ำไหลลงมาศาลเลอะก็ไม่เหมาะ คนโบราณถึงบอกว่าเวลาทำศาลเนี่ย จะต้องทำเนินดินให้สูง เพราะเขาไม่ต้องการให้ท่วมและดูเป็นมงคลสูงกว่าบ้านเรา เพราะศาลคือสัญลักษณ์แห่งการให้เกียรติ เรามักจะให้เกียรติสิ่งที่อยู่ที่เราเคารพสูงกว่าเรา แต่ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ถ้าทำดีๆเนี่ยท่านไม่ต้องการอยู่สูงกว่าเรามากหรอกฮะ แค่เราให้เกียรติท่านไม่ใช่เอาซะต่ำต้อย อย่างนั้นก็ถือว่าไม่ให้เกียรตินะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่อย่างน้อยก็ต้องสูงจากพื้น30 เซนละ อย่างน้อยก็ฟุตหนึ่งอะนะฮะ ถ้าบ้าน เนื้อที่ไม่เยอะนะฮะ เพราะว่าถ้าบ้านหลังเล็กๆ แล้วคุณทำศาลซะสูงปี๊ดเลยเนี่ย มันไม่สมดุลและไม่สวย แต่โดยส่วนใหญ่เมื่อวางศาลแล้ว ยอดฉัตร ยอดหลังคาของเรือนศาล ควรจะอยู่เหนือรั้วบ้านของคุณตามหมู่บ้านจัดสรร อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยครับ เอาละฮะ มาถึงตรงนี้แล้ว ในตอนหน้าเรื่องของศาลหมอหน่องคงคุยเรื่องรายละเอียดในการตั้งศาลในพิธีกรรม เพื่อให้รู้ว่าคุณต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้แล้วขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ